วันนี้เสนอตอน การเรียงลำดับจำนวนนับ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับพี่กระต่ายอีกครั้งนะคะ และแน่นอนค่ะ ว่าเราจะต้องมีกิจกรรมสนุกๆ ที่เต็มไปด้วยความรู้อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พี่กระต่ายจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนนับกันนะคะ เด็กๆ คะ คราวที่แล้ว เด็กๆ ได้เรียนรู้การเปรียบเทียบจำนวนนับกันไปแล้ว เด็กๆ ยังจำกันได้หรือเปล่าเอ่ย ไหนใครจำได้ช่วยยกมือให้พี่กระต่ายดูหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห เก่งจริงๆเลยนะคะจำได้กันเยอะเลย แต่คนที่จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ พี่กระต่ายจะทบทวนการเปรียบเทียบจำนวนนับให้อีกครั้งค่ะ ตอนนี้พี่น้ำตาลและน้องใบเตย ก็รอเราอยู่แล้วเหมือนกันค่ะ เราไปหาพี่น้ำตาลและน้องใบเตย เพื่อทบทวนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้ำตาล
สวัสดีจ้ะพี่กระต่าย
สวัสดีค่ะน้องใบเตย
สวัสดีค่ะพี่กระต่าย
พี่กระต่ายและเด็กๆ อยากทบทวนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับ พี่น้ำตาลและน้องใบเตยจะไปทบทวนกับพวกเราได้ไหมคะ
ได้สิจ้ะพี่กระต่าย น้องใบเตยกำลังพูดถึงเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับอยู่พอดีเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปทบทวนกันเลยค่ะ
ดีจังเลยค่ะพี่น้ำตาล เด็กๆที่ดูอยู่ พร้อมที่จะทบทวนหรือยังคะ อะไรนะ ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ อ๋อ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ น้องใบเตยล่ะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะพี่กระต่าย
ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ทบทวนการเปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ในการเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวน จะได้ว่าจำนวนนับสองจำนวน เมื่อนำมาเปรียบเทียบกัน อาจเท่ากัน มากกว่ากัน หรือน้อยกว่ากัน อย่างใดอย่างหนึ่ง เพียงอย่างเดียวเท่านั้น การเปรียบเทียบจำนวนที่มีหลักไม่เท่ากัน เปรียบเทียบ แปดร้อย กับ แปด แปด อยู่ในหลักร้อย มีค่า แปดร้อย แปด อยู่ในหลักหน่วย มีค่า แปด ดังนั้น แปดร้อย มากกว่า แปด เขียนสัญลักษณ์แสดงการเปรียบเทียบคือ แปดร้อย มากกว่า แปด หรืออาจกล่าวได้อีกทางหนึ่งว่า แปด น้อยกว่า แปดร้อย เขียนสัญลักษณ์แสดงการเปรียบเทียบคือ แปด น้อยกว่า แปดร้อย ทีนี้น้องใบเตยพอจะบอกเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนนับทั้งสองจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันได้ว่าอย่างไรคะ เด็กๆที่ดูอยู่ก็เหมือนกันนะคะ ช่วยน้องใบเตยตอบคำถามด้วยนะคะ
การเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน จำนวนนับใดที่มีจำนวนหลักมากกว่า จำนวนนับนั้นจะมากกว่า จำนวนนับใดที่มีจำนวนหลักน้อยกว่า จำนวนนับนั้นจะน้อยกว่าค่ะ
เด็กๆที่ดูอยู่ล่ะคะ ตอบถูกเหมือนน้องใบเตยใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนนับ ที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน จำนวนนับใดที่มีจำนวนหลักมากกว่า จำนวนนับนั้นจะมากกว่า จำนวนนับใดที่มีจำนวนหลักน้อยกว่า จำนวนนับนั้นจะน้อยกว่าค่ะ เราลองมาดูเรื่องต่อไปกันดีกว่าค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนที่มีหลักเท่ากัน เปรียบเทียบจำนวนในหลักที่มากที่สุดก่อน คือ หลักร้อย พบว่า เลขโดดในหลักร้อยมีค่าเท่ากัน คือ สี่ร้อย จึงเปรียบเทียบค่าของเลขโดดที่อยู่ในหลักถัดไป คือ หลักสิบ พบว่า มีค่าเท่ากันอีก คือ ห้าสิบ จึงเปรียบเทียบค่าของเลขโดดที่อยู่ในหลักถัดไป คือ หลักหน่วย พบว่า เก้า อยู่ในหลักหน่วย มีค่ามากกว่า สอง ในหลักหน่วย ดังนั้น สี่ร้อยห้าสิบเก้า มากกว่า สี่ร้อยห้าสิบสอง เขียนสัญลักษณ์แสดงการเปรียบเทียบคือ สี่ร้อยห้าสิบเก้า มากกว่า สี่ร้อยห้าสิบสอง หรืออาจกล่าวได้อีกทางหนึ่งว่า สี่ร้อยห้าสิบสอง น้อยกว่า สี่ร้อยห้าสิบเก้า เขียนสัญลักษณ์แสดงการเปรียบเทียบคือ สี่ร้อยห้าสิบสอง น้อยกว่า สี่ร้อยห้าสิบเก้า พี่กระต่ายขอสรุปเกี่ยวกับ การเปรียบเทียบจำนวนนับ ทั้งสองจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากันนะคะ ว่า การเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลักเท่ากัน ให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดที่อยู่ในหลักซ้ายมือสุดก่อน จำนวนนับใดที่ค่าของเลขโดดในหลักนั้นมากกว่า จำนวนนับนั้นจะมากกว่า ถ้าค่าของเลขโดดในหลักนั้นเท่ากันอีก ให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดด ที่อยู่ในหลักถัดไปทางขวามือตามลำดับ ด้วยวิธีการเดียวกันนี้ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทบทวนความรู้เรื่อง การเปรียบเทียบจำนวนนับกันแล้ว ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่อง การเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ แล้วเราจะเปรียบเทียบจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปได้อย่างไร และเราจะเรียงลำดับจำนวนที่มากที่สุด ไปยังจำนวนที่น้อยที่สุดได้อย่างไรกันคะ การเรียงลำดับจำนวนนับ การเรียงลำดับจำนวนนับ โดยให้นำจำนวนที่ติดอยู่แต่ละโบกี้มาเปรียบเทียบกันทีละคู่ แล้วเรียงลำดับตู้รถไฟ จากนั้นเรียงลำดับตู้รถไฟจากน้อยไปมาก รถไฟวิ่งไปทางซ้ายค่ะ แต่ถ้าเรียงลำดับตู้รถไฟจากมากไปน้อย รถไฟจะวิ่งไปทางขวาค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่ารถไฟวิ่งไปทางไหน
สังเกตจากสัญลักษณ์ที่ใช้แสดงในการเปรียบเทียบจำนวนจ้ะ
อย่างไรหรอคะ
เด็กๆล่ะคะ รู้หรือเปล่า สัญลักษณ์ที่ใช้แสดงการเปรียบเทียบจำนวน ซึ่งมีลักษณะคล้ายหัวลูกศร หัวลูกศรชี้ไปทางไหน ตู้รถไฟก็จะวิ่งไปทางนั้น ตามภาพนี้นะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้แสดงการเปรียบเทียบจำนวน เครื่องหมาย น้อยกว่า เครื่องหมาย มากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เครื่องหมายน้อยกว่า หัวลูกศรจะชี้ไปทางซ้าย เครื่องหมายมากกว่า หัวลูกศรจะชี้ไปทางขวาค่ะ
อืม เก่งจังเลยจ้า
ถูกต้องจ้ะน้องใบเตย เด็กๆ ตอบถูกหรือเปล่าคะ เก่งมากค่ะ เราลองมาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะ ให้เด็กๆ เรียงลำดับจำนวนนับต่อไปนี้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ คราวนี้ เราลองไปเรียงลำดับดูดีกว่าค่ะ เปรียบเทียบจำนวนทีละคู่ พบว่า สามสิบเจ็ด น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสาม น้อยกว่า ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และ สามสิบเจ็ด น้อยกว่า ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จำนวนที่น้อยที่สุดคือ สามสิบเจ็ด จำนวนลำดับถัดมาคือ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม จำนวนที่มากที่สุดคือ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ดังนั้น เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้ค่ะ สามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้ดังนี้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม สามสิบเจ็ด เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ คราวนี้ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เรียงลำดับจำนวนนับต่อไปนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้า เด็กๆทำได้ไหมคะ เราไปเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ เปรียบเทียบจำนวนทีละคู่ พบว่า แปดสิบเก้า น้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า น้อยกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบหก สี่ร้อยเจ็ดสิบหก น้อยกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และ แปดสิบเก้า น้อยกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จำนวนที่น้อยที่สุดคือ แปดสิบเก้า จำนวนที่น้อยเป็นลำดับถัดมาคือ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า จำนวนที่น้อยเป็นลำดับถัดมาคือ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก จำนวนที่มากที่สุดคือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ดังนั้น เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้ค่ะ แปดสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า สี่ร้อยเจ็ดสิบหก สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้ดังนี้ค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สี่ร้อยเจ็ดสิบหก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้า เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ น้องใบเตยล่ะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะพี่กระต่าย
เก่งมากเลยจ้า
งั้นต่อไป เรามาช่วยกันเรียงลำดับจำนวนนับ ห้าจำนวนกันนะคะ ดูตัวอย่างนี้นะคะ เรียงลำดับจำนวนนับต่อไปนี้ สี่ร้อยสิบสาม สี่สิบห้า สี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า สามร้อย เปรียบเทียบจำนวนทีละคู่ พบว่า สี่สิบห้า น้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า น้อยกว่า สามร้อย สามร้อย น้อยกว่า สี่ร้อยสิบสาม สี่ร้อยสิบสาม น้อยกว่า สี่ร้อยห้าสิบ และ สี่สิบห้า น้อยกว่า สี่ร้อยห้าสิบ จำนวนที่น้อยที่สุดคือ สี่สิบห้า จำนวนที่น้อยเป็นลำดับถัดมาคือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จำนวนที่น้อยเป็นลำดับถัดมาคือ สามร้อย จำนวนที่น้อยเป็นลำดับถัดมาคือ สี่ร้อยสิบสาม จำนวนที่มากที่สุดคือ สี่ร้อยห้าสิบ ดังนั้นเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้ค่ะ สี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า สามร้อย สี่ร้อยสิบสาม สี่ร้อยห้าสิบ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้ดังนี้ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยสิบสาม สามร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า สี่สิบห้า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
สบายมากค่ะพี่กระต่าย ยิ่งลองทำก็ยิ่งสนุก และช่วยให้เข้าใจมากขึ้นด้วยค่ะ
พี่น้ำตาลว่า เราลองมาทำโจทย์อีกข้อหนึ่งดีไหมคะ น้องใบเตยและเด็กๆ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
เรียงลำดับจำนวนนับต่อไปนี้ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ห้าร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สามร้อยสี่สิบห้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เปรียบเทียบจำนวนทีละคู่ พบว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม น้อยกว่า สามร้อยยี่สิบเอ็ด สามร้อยยี่สิบเอ็ด น้อยกว่า สามร้อยสี่สิบห้า สามร้อยสี่สิบห้า น้อยกว่า ห้าร้อยสี่สิบสาม ห้าร้อยสี่สิบสาม น้อยกว่า เก้าร ร้อยเก้าสิบเก้า และ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม น้อยกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จำนวนที่น้อยที่สุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จำนวนที่น้อยเป็นลำดับถัดมาคือ สามร้อยยี่สิบเอ็ด จำนวนที่น้อยเป็นลำดับถัดมาคือ สามร้อยสี่สิบห้า จำนวนที่น้อยเป็นลำดับถัดมาคือ ห้าร้อยสี่สิบสาม จำนวนที่มากที่สุดคือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดังนั้น เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สามร้อยยี่สิบเอ็ด สามร้อยสี่สิบห้า ห้าร้อยสี่สิบสาม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้ดังนี้ค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยสี่สิบสาม สามร้อยสี่สิบห้า สามร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ เข้าใจเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนับหรือยังเอ่ย แล้วน้องใบเตยเข้าใจหรือเปล่าคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เด็กๆ คะ จากตัวอย่างเหล่านี้ เราสามารถสรุปได้ว่า การเรียงลำดับจำนวนนับ ใช้วิธีการเปรียบเทียบจำนวนนับทีละคู่ จากนั้นจึงเรียงลำดับจำนวนนับ จากน้อยไปมาก หรือเรียงลำดับจากมากไปน้อยค่ะ วันนี้เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะ พี่น้ำตาล
ใช่แล้วค่ะ
สนุกมากค่ะพี่กระต่าย
แล้วเด็กๆที่ดูอยู่สนุกไหมคะ ยิ้มกันอย่างนี้แสดงว่าสนุกแน่ๆเลย ดีใจจังเลยค่ะ ที่เด็กๆชอบ ตอนนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้การเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน กันไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆอยากเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งพัน ก็ต้องหมั่นฝึกฝนเพิ่มเติมดูนะคะ สำหรับวันนี้พี่กระต่าย พี่น้ำตาล และน้องใบเตย ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย